ขายอยู่ทั่วเมืองเพื่อลอยมันไปในแม่น้ำปิงในยามค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มฟากฟ้าบนดินแดนล้านนาประเพณีสำคัญยังคงเป็นไปตามรีตรอยแห่งบรรพชนมากเท่าที่พวกเขาชนชาวล้านนาจะรักษาเอาไว้ได้
ลุงสิงแก้ว ได้มาเป็น ทางราชการเปิ้นก็ยกย่องให้เป็น ครู ภูมิปัญญา อันนี้เปิ้นเรียกว่า ตุงดอกม่วง บางคนว่าตุงไส้หมู บางคนว่าตุงไส้จ้าง แต่ทางภาค ภาคภาคกลางภาคใต้นี่เปิ้นว่า พวงเต่าร้าง พวงเต่าร้างนี่ คนโบราณนี่เปิ้นถือว่า เป็น เป็นมงคล บางคนนี่จะเอาไปแขวนไว้ที่ประตูเฮือน เอาไปแขวนที่ประตูเฮือน เวลาจะเข้าจะออกก็คือมันลาดหัว แล้วก็แล้วก็อธิษฐานว่าขอให้โชคดีนะ
ริภูเรติสากาลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิติตัง
แม้บางสิ่งเปลี่ยนไปแต่สิ่งที่เห็นและเป็นอยู่คือความศรัทธาอันแรงกล้าต่อพุทธศาสนาชนชาวเหนือตื่นตัวอย่างแรงกล้าเพื่อต่อสู้ในสงครามวัฒนธรรมพวกเขามีวิถีทางของตนเองและสร้างแนวรบด้วยวัฒนธรรมอย่างเงียบๆด้วยความรักและโหยหาวิถีชีวิตอันเก่าแก่ดั้งเดิมพวกเขาเดินทางไปบนวิถีแห่งความรักอันลึกซึ้งต่อแผ่นดินล้านนา คาดหวังว่าจะต้านกระแสอันเชี่ยวกรากที่กำลังเข้ามาปกบ้านป้องเวียงเอาไว้ได้แม้ว่าความหวังจะริบหรี่เต็มทีก็ตาม
ขาปะทังสมาธิยามิ
ภาวะ ตลาย อโร โค สุขิโต โห หิสา
น้ำขึ้นสงองค์พระบรมธาตุนะครับ
ขันตังสุมังคลังสุปโภ หิตยาสุชยมังคะเล อภราจิตปัง
วันวิสาขบูชาทางเหนือเรียกว่าแปดเป่งในคืนข้างขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกเราจะไปไหว้พระทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาและเดินเวียนเทียมรอบองค์พระเจดีย์สามรอบระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในวันวิสาขบูชานี้พระพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และปรินิพพานในวันเดียวกันพระสงฆ์จะสวดเบิกซึ่งเป็นการสวดเบิกโดยเฉพาะทางเหนือมีเอกลักษณ์โดดเด่นในท่วงทำนองปีหนึ่งจะมีครั้งเดียววันวิสาขบูชาในอดีตชาวบ้านจะใช้ก๋วยตีนช้างเป็นภาชนะถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ก่อนจะลืมเลือนไปและหันมาใช้ถังพลาสติกแทน จรัลมโนเพ็ชรเป็นบุตรพ่อสิงแก้วมโนเพ็ชรกับเจ้าต่อมคำณเชียงใหม่ จรัลเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคน เขาเคยพูดถึงเวียงเชียงใหม่ครั้งเมื่อตอนเป็นเด็กเอาไว้ว่าบ้านอ้ายถ้าอยู่ลานบ้านจะมองไม่เห็นท้องฟ้ามีแต่ไม้เขียวขจีครึ้มสบายถนนหน้าบ้านที่อยู่ในเมืองมีลำน้ำเหมืองเล็กๆไหลผ่านตลอดเวลาและเงียบมากเวลากลางคืนถ้าไปยืนสี่แยกกลางเวียงจะได้ยินเสียงน้ำตกห้วยแก้วมันเงียบมากหน้าหนาวจะหนาวมากต้องติดไฟไว้ที่เตาอั้งโล่แล้วเอาไว้ในห้องนอนเตียงใครเตียงมันไม่งั้นนอนไม่ได้เชียงใหม่เปลี่ยนแปลงเร็วมากความประทับใจเก่าๆของเรามันไม่มีมันเป็นของคนวันนี้มากกว่า
บนความเป็นไป จะมีใครเดียวดายทุกทน ย่อมจะมีใครสักคน เป็นห่วงหา
เมื่อแรกที่จรัลและอัญญาตั้งใจจะทำพิธีขึ้นเฮือนใหม่ทั้งคู่ได้ทำตามรีตรอยเก่าดั้งเดิมของบรรพบุรุษชาวล้านนาสิ่งล้ำค่างดงามสูงสุดของบ้านดวงดอกไม้คือหิ้งพระเจ้าจรัลวางตำแหน่งของหิ้งพระเจ้าอย่างลงตัวทำค้างไม้เหนือแผ่นดินตรงบริเวณที่เป็นใจบ้านไม่ลืมหำยนต์สองชิ้นมาไว้ในบ้านเหนือบ้านประตูทางเข้าห้องนอนทั้งคู่ตัดกระดาษรูปปลาเงินปลาทองร้อยแปดตัวผูกมัดทั้งหมดกับเส้นด้ายสี่เส้นและนำไปขึงตรึงไว้กับไผ่สี่ลำและผืนแผ่นดินเพื่อหลอกล่อเชิญเทพยดานางฟ้าบนสวรรค์ให้มาร่วมงานขึ้นเฮือนใหม่จรัลทำพิธีสมาไม้เพราะบ้านดวงดอกไม้ใช้ไม้เก่าเกินกว่าสองหลังจากบ้านของชาวกะเหรี่ยงเป็นการขอขมาไม้ที่ได้รื้อนำมาสร้างใหม่ ก่อนจะรุ่งสางจรัลได้ทำพิธีหอบครัวขึ้นเฮือน ในคืนวันหนึ่งเมื่อจรัลนั่งอยู่ในสวนหน้าบ้านอัญญาคนรักมาถึงและพบเข้า เธอถามเขาจรัลบอกว่าอ้ายดีดซึงให้บ้านฟัง ราวหนึ่งปีก่อนที่จรัลจะจากไปเขาวางแผนย้ายสตูดิโอจากกรุงเทพมาไว้ที่ลำพูน แต่มันสายไปไม่มีใครคิดมาก่อนเลยว่าจรัลมโนเพ็ชรจะจากไปอย่างกระทันหัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จรัลเตรียมงานคอนเสิร์ต ยี่สิบห้า ปีโฟกซองคำเมืองจรัลทุ่มเทให้กับงานนี้เป็นอย่างยิ่งสายวันที่สองกันยายนจรัลไปประชุมที่เมืองลำพูนกับคณะทำงานเพื่อเตรียมงานจรัลบ่นปวดแขนกับอัญญาก่อนเข้านอนเขาบอกกับเธอว่าอ้ายคงใช้มันสมองเพื่อจินตนาการมากเกินไป ราวตีสามจรัลตื่นขึ้นมาปลุกอัญญาเขาบอกกับเธอว่ามันไม่มาเตือนก่อนล่วงหน้าเลยนะ อัญญาพูดกับจรัลว่าเดี๋ยวเราจะไปโรงพยาบาลกันเดี๋ยวนี้เลยจากนั้นเธอลงไปเตรียมยาหอมเดินขึ้นมา จรัลนั่งอยู่บนขั้นบันไดขั้นบนสุดเขาวางถ้วยยาหอมลงกับพื้น และค่อยลุกไปเข้าห้องน้ำใกล้ๆกันจรัลอาเจียนออกมาจากนั้นจึงล้มตัวลงนอนปิดดวงตาทั้งสองพลิ้มลงอย่างสงบ ตายเหมือนคนนอนหลับไปโดยธรรมชาติมัจจุราชได้พลากจรัลมโนเพ็ชรจากไป
เพลงอย่างก็เนี่ย หึเพลงอย่างก็ เออดอกบัวตอง
หลังจากการค้นพบของจรัล
ตอง
อุ้ยมาชัยมโนหนึ่งในสามเฒ่าพิณเปี๊ยะคนสุดท้ายได้จากแผ่นดินล้านนาไปด้วยวัย
แล้วมันเป็นจะได้เพลงดอกบัวตอง
แปดสิบสี่ ปี หลังจากที่เราบันทึกภาพและเสียงอุ้ยมาได้ไม่นาน ปัจจุบันทั้งพ่อครูบุญมาและพ่อครูจรัลได้ร่วมกันทิ้งมรดกทางวัฒนธรรมเอาไว้
สาวมองละแมง
เต็มบาทหนึ่ง
และพระธาตุย่อยเต็มบาทหนึ่ง
อันพระกัจจายนะนำมา
อันพระกัจจายนะนำมา
ข้าพเจ้าขอวันทาในการทุกเมื่อแล
ข้าพเจ้าขอวันทาในการทุกเมื่อแล
การบรรเลงด้วยพิณเปี๊ยะแต่เดิมไม่ได้ให้มนุษย์ธรรมดาฟังแต่เป็นการบรรเลงให้เทวดาฟังจรัลมโนเพ็ชรเคยกล่าวถึงพิณเปี๊ยะเอาไว้ว่าต้องเล่นด้วยสมาธิและใช้พลังมากคนที่เล่นพิณเปี๊ยะได้เก่งน่าจะถูกต้องตามกรรมวิธีในการผลิตเสียงกว่าสิบปีที่จรัลมโนเพ็ชรได้เฝ้าเพียรตามหาผู้เล่นพิณเปี๊ยะ บัดนี้ดินแดนล้านนามีผู้สืบสานตำนานพิณเปี๊ยะให้ฟื้นกลับคืนมาอีกครั้งแล้ว
เพื่อเกียรติของคุณพ่อ อะไรพ่ออุ้ยบุญมาใจมโน แสนวิตก
จุมเจ้าลูกศิษย์ช่วย สืบสาน ปิ่นเปียปอ เฮา เนอ
สังครสามรูปดังคณะ ธัมโมธัมมังกนะสังโฆสัง
มีเรื่องเล่าอยู่มากมายในล้านนา ทั้งเรื่องจริงและเรื่องแต่ง ทั้งเรื่องชวนหัวและเศร้าโศก ทั้งงดงามและรันทด คล้ายผืนผ้าขนาดใหญ่ในสมัยโบราณ ที่ปักลวดลายจากด้ายและเข็ม แล้วนำมาเรียงร้อยประติดประต่อกันอย่างสุภาพ ชาวเหนือยังคงเล่ากันถึงเรื่องของคุณหลวงวิลังคะและพระนางจามเทวี ยังคงเล่าถึงฤาษีวาสุเทพ ปุแสะยะแสะ เล่าถึงตองห่อข้าวย่าบา เล่าถึงต้นเครือเขาหลง นกปอเฮย ไปจนถึงเรื่องราวของดอกเอื้องผึ้งและจันผา เจ้าน้อยสุกเกษมและมะเมียะ และยังคงเล่ากันถึงเจ้าหลวงคำแดง ที่ตามหมู่บ้านยังคงพบเห็นศาลของท่านอยู่ทั่วไป ในอดีตเชียงใหม่คือเมืองหลวงแห่งอาณาจักรล้านนา คนล้านนาก็คล้ายกับคนไทยเผ่าอื่นที่นับถือทั้งพระและผี ในฮีตสิบสองของคนล้านนาบอกว่าเดือนแปดจะต้องไหว้ผีถือเป็นบุญกิริยาที่ต้องกระทำเป็นประเพณี ผีของคนล้านนาเป็นเรื่องจิตวิญญาณ เป็นความเชื่อในจารีตประเพณี เอกลักษณ์ของคนล้านนาอยู่ที่เรื่องวัฒนธรรม มีคำกล่าวเอาไว้ว่าถ้าใครอู้กำเมืองไหว้พระถือผีมีลายสักมักขนึ่งนั่นแหละคนล้านนา ยุคสมัยเปลี่ยนไป สังคมดนตรีก็เปลี่ยนไปเช่นกัน แผ่นดินล้านนาก็หนีไม่พ้น ในช่วงสั้นๆของชีวิตเพียงแค่สองทศวรรษ ไม่ว่าระยะทางระหว่างเมืองจะไกลแสนไกลแค่ไหน แทบไม่มีความแตกต่างของวัฒนธรรมหรือศิลปะใดๆ ความโดดเด่นในแต่ละภูมิภาคลดน้อยถอยลง มันคือการเสพสมรสระหว่างสวรรค์และนรกโดยแท้ หลายสิ่งหลายอย่างบนแผ่นดินล้านนาค่อยสูญสลายและเสื่อมลง เรื่องราวที่ผ่านมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีของอัญญาที่ได้สัมผัสกับจรัล มโนเพ็ชร นักบุกเบิกผู้กล้าหาญและอดทนยิ่งนัก บางทีอาจจะไม่มีอะไรสลักสำคัญ นอกเสียจากการเหลียวมองดูอนุสาวรีย์ไร้อัฐิของมนุษย์เพียงผู้หนึ่งเท่านั้น บทอวสานนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ไร้คำอธิบายว่าเกิดจากเงื่อนไขหรือว่าชะตากรรมกันแน่
ตื่นนอนเมื่อเช้าตรู่ รู้แล้วหรือยัง มีอะไรที่ค้างคั่ง ก็สร้างก็ทำต่อไป เก็บวานเมื่อวานก็ ซ่อนสุขในหัวใจ ไม่มีเวลาจะร้องไห้
ผมมองว่าศิลปินเก่งๆในประเทศเราในบ้านเราเนี่ยมีมากมายนะฮะถึงเวลาเมื่อสิ้นชีวิตไปก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ให้เป็น อนุสรณ์สถานให้คนรุ่นต่อไป ได้เรียนรู้ได้รู้จักว่า ศิลปิน ท่านนั้นได้ทำคุณประโยชน์หรือสร้างคุณูปการอะไรต่อประเทศชาติไว้บ้าง นี่คือความรู้สึก เล็กน้อยที่มีต่อ สังคม บ้านเรานะประเทศไทยซึ่งจริงๆแล้ว น่าจะมองว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่น่าจะเจริญทางวัฒนธรรมดังนั้นไอ้ถ้าเจริญทางด้านวัฒนธรรมนี่ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ย มันควรจะส่งเสริมศิลปินหรือสร้างสรรค์สิ่งสิ่งต่างๆหรือให้โอกาสศิลปินหรือถ้าศิลปินเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยน่าจะมีสิ่งที่บันทึกทางประวัติศาสตร์ให้ลูกหลาน ได้เห็นถึงว่าศิลปิน อย่างเช่นจรัลมโนเพ็ชรได้สร้างอะไรไว้ให้กับแผ่นดินนี้บ้าง แผ่นดินล้านนาที่เขาเกิด เขาสร้างบทเพลง สร้างความฝันสร้างความงามสร้างสิ่งต่างๆจรรโลงจิตใจ ให้กับคนทั้งประเทศแล้วณวันนี้ จรัลมโนเพ็ชรไม่อยู่แล้วแล้วที่เราอยู่กันทุกวันนี้ที่ยังมีลมหายใจอยู่เรานึกถึงเขาบ้างไหม นึกถึงคุณงามความดีนึกถึงความงามที่เขาเคยสร้างสรรค์ให้เรา ประทับไว้ในใจไหมนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากถึงทุกๆคนและโดยเฉพาะผู้นำประเทศนี้ประเทศซึ่งกำลังพัฒนาและประเทศที่กำลังคิดว่าตัวเองเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของอาเซียน ผมอยากจะให้ ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ ของบ้านนี้เมืองนี้เหลียวแลศิลปินบ้างนะครับ
แต่เขาเป็นคนของ รุ่นนี้นะครับเขาจะร้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษของเพลงนี้เรียบเรียง โดยอาจารย์จำนงศรีคุณหญิงจำนงศรี รัตนินนะครับท่านกรุณา แปลเป็นภาษาอังกฤษลองฟังดูในอีกอารมณ์หนึ่งนะครับผมจะ ผมร้องด้วยได้ไหมครับ
อ่ะดีครับ
คุณช่วยผมหน่อยนะครับ ชื่อเพลงอะไรนะครับเป็นภาษาอังกฤษนี่บอกท่านผู้ชมนะ
To the Brave.